ไอ้ test ฟังก์ชัน mirror นะครับ เอ่อ มาถึงนะครับ เสียบสายก่อน เสร็จปุ๊บ แชร์ hotspot เข้าไปในตัวเครื่องนี้นะครับ แชร์ hotspot เข้าไปแล้วนะครับ โอเคถอยมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ก็คืออ๋อตัวนี้ต่อบลูทูธเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะเอาเสียงเข้า ต่อแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็มาดูค่าที่มือถือนะครับ เข้าที่การตั้งค่านะครับ ทางเลือกผู้พัฒนา กดที่แก้ไขปกข้อง ยู เอส บี นะครับ กดติ๊กเปิดไว้ อ่า เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ออกมานะครับ เข้าที่หน้าแอป เอ็ม ไอ ยู Drive นะครับ เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เรากดตรงนี้ แล้วมันจะค่อยๆโหลดนะครับ อ่าปึ๊บ อ่า นี่นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลอง YouTube นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าหน้าจอใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ